Angel Hot Cafe Crepe คนก็ต่อคิวเยอะมาก เนี่ยนะฮะคุณก่อนเรา นี่ ดูซิว่า เจ้าตัวจะสั่งยังไง มีแค่เงินกับ โกโปร1ตัว เดี๋ยวเขาจะไปถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ชมดูกันว่าเขาจะเอาตัวรอดจากสถานการณ์แบบนี้ได้ยังไงครับ ดูเจ้าตัวค่อนข้างเครียดนะ แม่ตอนอยู่หลังกล้องอะเก่งเก่ง ไปดูซิเจ้าตัวสั่งไง ไอ้สั่งอะผมว่าไม่มีปัญหาหรอกแต่ตอนรับเนี่ยดิ เอาละเริ่มสั่งละ
อ่า สตรอเบอรี่ วานิลาไอศครีมสตรอเบอรี่440โอเค โอเค อาริกาโตโกไซมัส
地図の終わりに書いてあった。決して諦めるべからず、涙に変えて水やりしたこの夢が息づく。
โอเคขอบคุณครับอาริกาโตโกไซมัส
คุณก่อนก็มาแล้วสั่งแล้วรอดกลับมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวสัมภาษณ์กันหน่อยว่าเป็นยังไง
อือหือ
คุ้มไหมกับที่รอ
อือหือ อร่อยเดี๋ยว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  หืม คือมันหวานมันนวลมันเนียนในปากอ่ะ คือ ตั้งแต่ที่เดินมาแล้วเห็นน้องๆนะ น้องๆเขาเดินมาถือกันมาเนี่ยไอ เนี่ยเครปสีชมพูชมพูมีนางฟ้าเนี่ยครับ อ๋อติดปาก เห็นถือกันเยอะมากเลยไอเราก็เฮ้ยอยากลองดูอร่อยไหมเราชอบกินอะไรหวานๆเย็นๆอยู่แล้ว ถือว่าใช้ได้ครับ
สั่งยังไงฮะสั่งยังไงครับ
อ๋อเรื่องสั่งเนี่ยตอนแรกก็กล้าๆกลัวๆอยู่เฮ้ยจะสั่งยังไงวะ แต่พอดี ที่ร้านเขาดีหน่อยเขามีภาษาอังกฤษให้มีเลขกำกับแล้วก็ดูรูปแล้วก็ดูเลขแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษ ถ้าไม่มีภาษาอังกฤษก็ดูเลขหมายเลขว่าเฮ้ยเอาหมายเลขนี้เท่านี้ก็บอกเขา43
43ภาษาไทย
43ภาษาไทยเขาถามอะไรไม่รู้อ่ะรู้แต่ว่าอโน43 43แค่นี้เขาก็งงๆก็43สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่แค่นั้น ก็ได้อันนี้มาก็ตรงตามใจที่อยากได้43สตรอเบอรี่
อ่ะงั้นใครถ้าเกิดได้มานะก็ต้องมาลองดูกัน
ออกมาลองดูครับ ครีมแบบ มันนวลปากอ่ะ มันไม่หวานปรี๊ดหรือว่าไม่หวานเลี่ยนมันนวลปากนี่ ไอศครีมนี่ ผมว่าอร่อยนะอากาศเย็นๆอย่างเงี้ยกินไอศครีมอย่างเงี้ยอร่อยฮะอร่อยอร่อย
นั่นแหละคุณผู้ชมไว้เดี๋ยวใครได้มานะลองมาเล่นลองมาดูลองมาสั่งลองมากินกันดูนะฮะ คุณผู้ชม มีคุณผู้ชมบอกว่าอยากจะให้ผมไป หากาชาปองแปลกๆก็เดินผ่านไปผ่านมาอยู่แถวฮาราจูกุเนี่ยแล้วอยู่ๆก็เจอกาชาปองแบบแปลกแปลก คือของแบบนี้มันไม่ได้อยู่ในวัดหรืออยู่ในศาลเจ้า กาชาปองเสี่ยงทายนะฮะ เนี่ย เรื่องเงินเรื่องความรัก200 เยน เอาเรื่องเงินดีกว่า พักนี้ มีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทอง กาชาปองเรื่องเงิน เดี๋ยวนะหยิบตังค์ก่อน200 เยน หยอด อ้าวหยอดเข้าไปหยอด200 เยนเข้าไปตรงนี้ อ้าว ใช่เปล่าวะ ไอเราก็ไม่เคยหยอดซะด้วย หยอดเข้าไปหมุน ต้องหยอด200 เยน200 เยนเข้าไปหมุน ต้องหยอดพร้อมกัน หมุนหยิบออกมา เก็บปิดดูดิ เป็นยังไง เงิน ชนะ ดูซิเป็นอะไรมาเมื่อกี้หาที่นั่งมาแกะ ดูดิมีอะไร ตอนนี้มือก็เย็น พื้นก็เย็น แกะ ดูดิ โอเคแกะได้ละ ข้างในก็จะมีไอ้นี่ อะไรก็ไม่รู้ ลองแกะดู มีกระดาษ1แผ่น แล้วก็เขาก็จะบอกด้วยว่า ข้างใน มี เทพอะไร แล้วก็ มีเหรียญตาอะไรซึ่งเหรียญตาที่ผมได้ เป็น แมงปอ กอง แมงปอ กับ พัดของญี่ปุ่น พัดที่เป็นเกี่ยวกับทองทองอ่ะ มีเงินอยู่เยอะๆ แมงปอ เขาบอกว่า แมงปอจะบอกว่าเป็น ให้เดินหน้าต่อไปแล้วก็จะชนะ ส่วน ที่เป็นต้นไม้เงินต้นไม้ทอง คิงโนนารุคิ ก็จะบอกว่าในสิ่งที่ทำอ่ะมันจะประสบความสำเร็จ เฮ้ย จริงดิ จริงดิ อ่ะ ต่อไปก็คือจะมีไอ้นี่ โอมิคุจิ โอมิคุจิก็คือไอ้ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตัว CMC เออ CMC เดี๋ยวแกะก่อน ยาว อ่ะ ใน CMC นะครับ เขาก็จะบอกเนี่ย เห็นไหม ตัว2ตัวนี้ 2ตัวนี้ก็จะบอกว่า โชคเล็กๆ ไม่ต้องเสี่ยงโชคอ่ะ คือเขาบอกว่า การงานไม่มีปัญหา การงานแล้วก็การเดินทางไม่มีปัญหา ทุกอย่างไม่มีปัญหาราบรื่นหมด การเปลี่ยนงานก็จะราบรื่น เฮ้ย นี่ไม่ดีเหรอ ก็โดยส่วนใหญ่ก็คือว่าดีนะ ใครที่ชอบ เสี่ยง CMC ก็ลองมาดูนะฮะ อยู่ข้างๆร้านเครป Angel Heart Crepe อยู่ข้างๆ Angel Heart Crepe ข้างหลังเนี่ยก็จะเป็น ศาลเจ้าเล็กๆ ก็เรียกว่าแปลกทีเดียวที่อยู่ศาลเจ้าเล็กๆ อยู่ใจกลางฮาราจูกุเลย ไปเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะดูอะไรอีกตามไปดูกันฮะ
ลองถามแถวนี้ดูก็ได้วะ ลองดู เนาะ ลองถามน้องเขานะ โทษนะครับ ผมจะไปนากาโนะ นากาโนะ I want go to นากาโนะ No hello I อยากไปนากาโนะ
You want to go 赤の
นากาโนะ
中野。
นากาโนะ ใช่ครับ นากาโนะผมอยากจะไปนากาโนะ นากาโนะ ไปไม่ถูกครับ ช่วยหน่อยได้ไหม ต้องอันไหน